ทดสอบกล้องติดรถยนต์ Anytek รุ่น X หก ของบริษัท DTawancam ในตอนกลางวันนะครับ กล้องติดรถยนต์รุ่นนี้เป็นสุดยอดกล้องติดรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ จากบริษัท Anytek นะครับผม เป็น Super Night Vision นะครับ กลางคืนชัดมากครับผม ความละเอียดนะครับแน่นอนครับระดับ Full HD นะครับ นี่นะครับ ภาพคมชัดมากนะครับผม หน้าจอนี่ สาม นิ้วนะครับ มุมกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ แล้วก็รองรับการ์ด สามสิบสองกิกะไบต์ครับ ในส่วนของตอนกลางคืนนะครับ จะมีฟังก์ชัน HDR ช่วยปรับแสงในตอนกลางคืนนะครับ ทำให้ได้ภาพที่คมชัดนะครับผม ถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เลนส์เป็นเลนส์แก้วหกชั้นนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆจัดมาเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Motion Detection Park Monitor หรือว่า G-Sensor นะครับผม จัดมาให้ครบทีเดียวนะครับ มาดูการกวาดมุมตอนยูเทิร์นกันนะครับ มุม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ กวาดได้กว้างเลยนะครับผม มาดูการกวาดมุมตอนเลี้ยวอีกครั้งนะครับ นี่เป็นโค้งหักศอกนะครับ กวาดมุมได้กว้างทีเดียวนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ Anytek X หก นะครับผม ใครที่กำลังมองหา กล้องติดรถยนต์อยู่นะครับ อยากได้กล้องติดรถยนต์ที่ดีคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ มุมกล้องกว้าง แล้วก็เป็นกล้อง Full HD แท้ๆนะครับผม ไม่พลาดนะครับ กล้องตัวนี้พลาดไม่ได้ครับผม Anytek X หก ครับ โอเคครับ ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สั่งซื้อกล้องติดรถยนต์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สาม สี่ เจ็ด สี่ หก ปิงครับ ขอบคุณครับ รับชมภาพทุกครั้งอย่าลืมปรับเป็น Full เอช ดี ทุกครั้งนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ